ว่นไปเว่น
อ้วนไปเซเว่นกันไหมอ้วนไปเว่นไหม
อืมอืม
อืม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 เดี๋ยวหัวป๊อกไม่ไปเหรอ
เออเดี๋ยวหัวป๊อกกันอะ เออเออเออ
ไปเปล่า ไปเว้นเปล่า ไปเว้นเปล่าอ้วนไปเว้นกับลุงต๋องป่ะไปเปล่าอืมอืมเฮ้ยเดี๋ยวหัวป๊อก เดี๋ยวหัวโขกเจ๊เถอะอะไร เออเออไปหรือเปล่าอ้วนไปเว้นหรือเปล่า โตขึ้นนะเนี่ย เอออ่ะเป่าไป เออ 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 ไปเว้นป่ะไปไปเว้นป่ะไปเว้นลุงต๋องป่ะโอ้ยอ่ะเอออ่ะ
เต็มหน้าลุงต๋องมาแล้วมั้งน่ะ
เป่า
รองเท้าห้างนี้จะหลุดเลย
เป่า เป่าพูด เป่าพูดเลย
เออเออ
อือหือ
เออ
กินลึบเลยนะ
นั่นไง
อืมกินลึบเลย
เออเออไม่
ก็ไปเซเว่นไงลูก
เอาไปเซเว่นไง
ไปเซเว่นไหมคะ
เอาบอก บอกแม่
อันไหนลูกไปเซเว่นเหรออาเซเว่นนะ
บอกแม่ เออเรียกแม่ เรียกแม่ เออเออเออ
เอาแม่ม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 ามาโอ้มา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 เอาแกะมา
เออเรียกแม่ เรียกแม่ อื
อืม
ม อืม
ย
เล่นได้แต่ห้ามอุ้ม
ขอตังค์ขอตังค์ไปเว้นไหม
เอาตังค์ไปเว้นไหม
ไปเว่นไหม
เออขอตังค์ไปเว้นไหม
ไปเว่นไหม ไปเว่นไหม
อุ้ย
โอ้ตก
คิดอะไรใจ
เอาไหมไปกับลุงไหม
เอาไป หายใจไป
แม่โอ้
เออเล่นได้นะ
อืม
เออเออเอาแบบมันเลย
เอาลุงต่องสู้หน่อยดิลุงต่องสู้ดิ
เนี่ยน้ำลายเต็มหน้าเลย
เอ
เอาลุงต่องสู้ดิ
มาเด็มา มา
อ
เออเออลุงต่องสู้หน่อยดิ
เด็มา มาเด็ มาเด็
เออเออ
อืม เป่ามันเลย เออ
เออเออ
มีอะไรแปลกๆมาเรื่อยเลยคนนี้
เออ
เออว่าน
อืม
ว่านอืมอืมเอาเอาเอาถูไป เอาถูไป
จะชนจะชนเขาไม่ได้ชนเจ็บหนกชนเจ็บชนเจ็บไม่เอาเล่นเจ็บเจ็บไม่เล่นก็ไม่มีใครเล่นเจ็บเจ็บกับหนู
ชนเจ็บไม่เอา ว่าน
ใครเรียกเห็นไหม
เป่าเป่าเป่าน้ำลายเลยปูดปูดเลยปูด
ป้าจ๋ามายังป้าจ๋ามายังเจอมาตาเซ่จะมาแตกเข้าตา โอ
อื
้
ม
ยพี่เจี๊ยบมันสอนแต่ละอย่างนี่นะอือื
อืม อ ม
ใคร
หือ
อืม
สอนนะ
พี่เจี๊ยบ
ใครสอนนะ
อีพี่เจี๊ยบ
ใช่เหรอ ไม่ใช่เลย
ฉัน เชื่อว่าเธอ
ชัวร์ ชัวร์
ยังคงรักมัน
เอ้ ย
มันเขี้ยว
ชอบเล่นกับเขาแต่ไม่ให้เขาอุ้ม
เออ
ว้าย
แย่ไง ปั่นประสาทเข้ามา
ไปไหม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  ไปไหม
เอาบื้อยัง
อันนั้นรู้แล้วไงอันนั้นไม่ใช่จะรู้ไง
รู้ รู้แล้วใครเป็นใครอะรู้แล้ว
ไปไหมไปไหม
ไม่งอแงไม่ได้นะ แต่อยู่ที่อารมณ์
อารมณ์ไม่ดีเหรอลูกเหรอ
โอ้ว่า รำคาญนี่ยังเลยเนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ย
ฉวยตุ้งติ้งของแม่
ฮะ
คนมันฉวยไง
ฮะสรรหาด้วยนี่มาใส่
ไม่เห็นนะ โบผูกผมจากชุดเนี่ย
อ๋อว่าน
แมทกันไม่เห็นละลายเดียวกัน กลับเลยเหรอคะหวัดดีค่ะแม่ชินหวัดดีค่ะคุณลิน แล้วเจอกัน
สวัสดีค่ะ
ใครอะ
แม่ชี
แม่ชีลินไง
ไม่ใช่
ที่ไหว้พระพลเนี่ย
อ๋อ ใช่เหรอ
ไปกับลุงต๋องไหม
ไปป่ะ
ไปเว้นกับลุงต่องไปไปซื้อ
ไปเว้นป่ะ
ไปเซเว่นไปไปซื้อเซฟแซบไป
แซ่บๆดีกว่าซื้อหนมแซ่บๆไปดีกว่าไปไป
ไปป่ะ ไม่เอาแล้วแดดสองตา
ไม่ไม่ได้ไป ไม่โอเคตามไม่แบบไม่
อารมณ์ไม่ได้ดียี่สิบสี่นะ ใช่ป่ะ
ไปอเมซอนไปอเมซอนลุงต๋อง
ไปเมซอนป่ะ ไปเมซอนป่ะ
อุ้ย
อุ้ย
ไม่เอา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 
เสียงดังเลย
ไม่ใครหลุดวิ
เอาบื้อยัง
ดูแขนเลยเป็นป้องเลย
ตอนนั้นเนื้อเหี่ยวอะ
เอออันนี้เป็นป้องเลย
เริ่มมาแล้ว
เป็นป้องเลยอ้วน
โตขึ้นเยอะเลย
อ้วนอ้วน
อันนี้เละเละเละ
สาวแล้ว
ลุงต๋องชอบเวลามัดผมให้อ้วนมันอะให้อยู่ในกระจุกเหมือนแม่มันอะ
เป็นสาวแล้ว
ไออยู่บนเนี้ย
ปล่อยแม่ไปลงสองไปลงไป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 อ่าอ่าล้วงคอ
เฮ้ยเอาว่าดูไหนวะเลือก
บายบาย
อ้วน
บายบาย จุ๊บจุ๊บบายบาย จุ๊บจุ๊บบายบาย จุ๊บจุ๊บ
อยากเล่นนะ
โอ้ก็
อยากเล่นกับเขานะ
อยากเล่นไงแต่ไม่
เออ
ตาเอ๋
ให้อุ้ม
แต่ไม่ให้อุ้ม
ตาเอ๋ตาเอ๋บาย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 
มาเนี่ยอุ้มนี่ก็ได้ไหม เนี่ย
ฮะ
เนี่ยอุ้มอุ้มนี่ก็ได้
ดูหน้าดิ
อะอะไป
ฮะ ฮะ
อะไร
โอ้ย
ไม่ใช่จะเป่าอะไร
คนหลับก็บื้อแม่บื้อโบ
เฮ้ย หนูชักปลั๊กออกแล้ว พี่ตองพี่ตอง